ไปแล้วครับ คุณหมอไปแล้วคุณหมอเอาสู้ๆบ่ครับผม
สู้ๆครับสู้ๆครับ
สู้ตายครับผม
บ่สู้ตายดอก
ฮะสู้ซื่อๆนะครับผม
สู้ๆค่ะ
โอ้คุณหมอมีแต่คนสวยๆเถอะพี่น้อง ตายสองมือแตกกระจายแท้มันนี่ จับดีๆครับผม
จับให้มั่นก่อนแล้วก้าวลง
ผม safety บ่ทันเด้อครับจับแน่นๆเด้อพี่น้อง
เอา
มาแล้ว
กระโดด save ข่อยรถ
ว้ายของแท้เด้อนี่สะพานนี่
save พวกรู้เลย
สะพานของแท้ดิพี่น้อง
เขาแบกลงไป
ฮะ
เขาแบกลงไปแล้วคนเจ็บ
คนเจ็บก็น่าจะส่งหลอกลงไปบ่ทันก็แบกลงครับ
รอบสีนายเอาขนส่งทางไหนพี่
ทางนี้ครับ
ทางนี้
ผมก็แบกอยู่นี่แล้วลงไป สุดยอดโอ้มันคือรอด
หลายครับ ฝากติดตามช่องนี้นะเด้อครับเด้อ
ส่องไหน
สองทู่
ช่องทู
โอเคครับผม
ส่องหมูเอส่องหมูเอ
ครับผม
ส่องหมูเอ